สวัสดีครับช่างโซดาแฟมิลี่มาแล้วครับ อ้าวครับวันนี้ก็ หลังจากที่เทปูนเทอิหยังเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนเช้าเด้อครับ ตอนบ่ายกับพี่เหมามาซอยเด้อครับ นี่พี่เหมามาซอย ซอยออกเหล็กให้นะครับ พอดีกับเมียคือกันแล้วเมื่อเช้าเนี่ยโอ้ยวันที่บ่ เขาเจ้าที่บ่มาเด้อครับ นี่ นี่นะครับก็ให้เพื่อนมาออกเสาให้ ผมก็ออกได้อยู่ล่ะผมเห็นแต่เมียเปลี่ยนที่กันเอา ธรรมดาแล้วครับ ที่มันอะไรไปใส่วะ พ่อมา ไปเก็บสีไม่หมดเลยไปเบิ่งแล้ว กันท่าไปเลยบ่แล้วดอกแต่ว่ามันติดมือติดเสียไปหมดไหม
ยามเช้า
เออ
ใส่ลูกไม้ซ่าเอาต้องต้นเสาเลย
แม่น
ทีเดียว
นี่ครับก็ตอนนี้ก็ไล่ปิดหัวเสาแล้วครับ อันที่เล็กโคมกลมขึ้นมานี่แม่นยังครับอยากรู้ครับเดี๋ยวนี่ครับเป็นโคมไฟโซลาร์เซลล์เด้อครับ ใส่นี่แล้วก็สิติดแร็กเข้าไปแร็กเป็นแร็กไฟสามเฟสเด้อครับ ก็เฮ็ดไว้ ไว้ถ้าดึงไฟสามเฟส เอา ย่างเลาะอยู่นี่แหละครับตอนนี้ พอดีนี่ไอ้เรามาซอย ผมก็เศร้าเมียไปพร้อมมันว่าบืนเอาเมื่อเช้านี่บืนตายครับเมื่อเช้านี่ เช้านี่บืนตายผู้เดียวครับ
มันต้องกระดาษมัน
เอาจอขึ้นลายเฮีย
มันตกน้ำ นั่นแหละนั่นแหละมันล้วน
คือคือบ่ปิด
ตัว เดี๋ยวมันล้วน
เปิดไว้
มันเต้น
ล้วน
ว่าทางมันเงียบบอกมันถึง มันขาดหัว
เอาครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งกันหลุมที่เราเทไปไป โอ้เทเลือกเด้อครับเลือกปูนสอบหนึ่ง โอ้ยสอบหนึ่งนะปูนเครื่องสอบมา ทางล่างบักใหญ่เด้อครับทางล่างผมเฮ็ดไว้เป็นเป็นคล้ายๆอันสามเหลี่ยมนี่ครับขึ้นมานี่ โอ้นี่ เฮ้ยแข็งครับไม่มีไปว่าไปไสประมาณนี้ ตั้งขึ้นเลยครับหกเมตร ไปครับต้องรอดูครับทำงานด้วยครับมัน เดี๋ยวจากนั้นก็เอาเสาไว้ตั้งนะครับเดี๋ยวอีท่ายเห็นเบ้างนะครับย่ำตั้งไว้แล้ว พอดีตอนนี้ก็ใกล้สี่โมงแล้วครับ พี่เมาแล้วครับพี่เมาคนเดิมนะครับ ที่เคยไปเฮ็ดร้านอีเป็ดน้ำกันเนาะเฮียเนาะ
แม่นครับแม่นแม่น
อ่า ที่เคยไปเฮ็ดร้านอีเป็ดน้ำกัน นี่ ไม่ได้พบพ่อเล่าโดนนะครับนำหาโตยาก
มีเป็ดคนโก้
นำหาโตยากนะครับเอาครับคลิปนี้ไปก่อนครับฝากเบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณานะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้นะครับ ครับขอบคุณครับ